สวัสดีครับพบกับเราศรีดอกเงินช้างด่างนะครับผม วันนี้เราก็กำลังพาแม่พังไปหน้าโรงเรียน โน่นช้างพลายตัวน้อยไปก่อนแล้วนะครับ แม่พังเดินครับ ดมกิน หาของกินนะครับ มองซ้ายมองขวาแล้ว แม่พังยืนมองอะไรนะ ไม่มีอะไรนะครับ รถก็ไม่มีนะครับ ดมกินดมกิน ดมกินด้วยนะครับ ไม่รู้ได้กินอะไรนะ เดินเร็วมากนะครับ ดูท้องไม่พังนะครับทุกคน เต่งตึงมากนะครับ เฮ้ ดมกินดมกิน เข้าบ้านเขาไม่ได้นะครับ มาเบนมาเบนมา อันนี้ยางทางพี่ ตอนนี้ทุ่งนาเริ่มเขียวแล้วนะครับ อ๋อนะครับ ข้าวเริ่มเกิดแล้วนะครับ มีรถมานะครับ เดี๋ยวเราพาแม่พังเดินทางขวานะครับ นี่แม่พังนะครับ ให้แม่พังเดินก่อนนะครับผม ดูท้องแม่พัง <laughs> เต็มทางเลยนะครับ เน่ มาเร็ว หาของกินอีกแล้วนะครับ มา ไม่พังจะไปไหนครับ โถ่ จะไปไหน ไปไปตรงนี้ก็ชันนะครับลงไม่ได้นะครับ นี่จะถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ มีเบอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าแม่พังจะกลัวหรือเปล่าครับเพราะว่าแม่พังไม่ได้เจอนานแล้วนะครับ แหมที่ประจำนะครับชอบเลี้ยวเข้าไปซอยบ้านเขานะครับ เข้าไปไม่ได้นะครับผม นี่ <laughs> ดูตำนะครับ ไม่ให้แม่พังไปดูเขาทำ มีรถมานะครับ <laughs> ทางนี้แหละ กลัวช้างนะครับ <laughs> ฝั่งนี้ก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ นี่นะครับ เริ่มเขียวแล้ว นี่ก็จะเป็นเบนะครับดูยืนมองช้าง ดูยืนมองช้างนะครับ ดูแม่พังเจอเบนะครับกลางหูแล้ว กลางหูแล้วนะครับ ดูเบยืนมองช้างนะครับไม่เคยเจอ แม่พังจะไปไหน แน่ เบยืนมองนะครับ นี่แม่พัง แม่พังกลางหูแล้วนะครับ กลางหูแล้ว ดูวัวยืนมองช้างนะครับ ยืนมองทั้งแถวเลยนะครับผม นี่จะถึงสามแยกนะครับ เราต้องเดินทางขวานะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถให้แม่พังก่อนนะครับผม วันนี้ว่าไม่รู้ว่ารถเยอะหรือเปล่านะครับ โอ้มีรถมาคันหนึ่งนะครับแม่พังอยู่นี่นะครับ โอ้มีรถมาเยอะเลยครับ เราก็จะพาแม่พังเดินตามไหลทางไปก่อน พอรถหมดเราก็ข้ามนะครับ โน่นช้างพลายตัวน้อยโน่นนะครับ เราต้องเดินชิดๆนะครับผม โอ้แม่พังวิ่งแล้ว มามามาซ้ายมา ซ้ายมา นี่แม่พังข้ามทางแล้วนะครับ เดินสโลว์ด้วยนะครับ <laughs> ไป slow motion นะครับ ไปแล้ว ตรงนี้แม่พังปลอดภัยนะครับ เดินไหลทางนะครับ แม่พังเดินไปก่อนพ่อควานแล้วนะครับ นี่หักต้นไม้โรงเรียนเด้อ หาของกินนะครับ ดูตาไม่พังตีนะครับผมเป็นช้างตาตีนะครับ ช้างบางเชือกตานี่ใหญ่ใหญ่เท่าไข่เลยนะครับผม แต่ไม่พังตาตีนะครับ ดูตาไม่พังนะครับ ตีเล็กๆนะครับผม ถึงแล้วนะครับผมที่ไม่พังพักตอนกลางวันนะครับ ล่มนะครับทั้งวันนะครับ ถอย ตะเลิดตะเลิดถอยมา ถอยมาถอย กินหน้าถอย ถอยมาเร็ว เป็นมา มา มา โอเคครับผมไม่พังถึงแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพังศรีดอกเงินช้างด่างด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับ